นางมาลิกามันยังมิตายอีกรึ
เจ้าค่ะ ข้าได้ยินมาว่าเสียงของนางไพเราะกว่านางฟ้าตนใด
งั้นถ้านางทิพยเนตรเสียงเพราะจริง คืนนี้ข้าจะไปพบนางในมินิต ข้าจะใช้กลลวงกับนาง
เธอยังไม่นอนอีกเหรอ
กำลังจะไปนอนแล้วค่ะคุณซานโด
เธอรีบไปนอนเถอะ พรุ่งนี้เช้าเธอต้องทำงานต่อนะ แล้วก็อีกอย่างนึง น้องสาวเธอรอมานอนด้วยน่ะ
ค่ะคุณซานโดก็รีบไปนอนนะคะ เดี๋ยวเช้าจะไปออฟฟิศไม่ทันนะคะ พี่มานอนแล้วมิวซ่ารอพี่นานเลย
พี่ไปไหนมาเหรอคะ
พี่ไปกวาดบันไดมาน่ะ ที่นี่ที่ไหน พี่สาวเป็นใครหรอคะ
มันมิสำคัญหรอกหนาว่าข้าคือผู้ใด ทิพยเนตรมีเรื่องเกิดขึ้นกับคนที่เจ้ารัก หากเจ้าไม่ยอมให้เสียงกับข้า คนที่เจ้ารักจะต้องมีอันตราย
แล้วหนูจะพูดได้อีกไหมคะ
ได้สิ แต่เสียงของเจ้าจะไม่เหมือนเดิม เสียงของเจ้าจะไม่สดใสและอ่อนโยนอีกต่อไป
ได้ค่ะ หนูจะยอมแลกเสียงกับพี่สาว
นี่คือสิ่งที่เจ้าปรารถนา เมื่อรุ่งเจ้าจะมีเสียงใหม่
พี่แก่นแก้ว เมื่อวานพี่ไปไหนมาเหรอคะ นั่นเสียงเธอเหรอ เชอรี่ เราควรขอเงินคุณหนูซานโด พาเชอรี่ไปหาหมอนะ
นั่นน่ะสิ จะเป็นอะไรหรือเปล่า